วันนี้กลับมาชนะในบ้านโดมด้วย เป็นไงบ้างกับฟอร์มเพื่อนร่วมทีมวันนี้
ก็เราทำงานหนักมา ตลอดครับ แล้วก็เราได้แชมป์ทุกคนภูมิใจครับ แล้วก็ดีใจที่ได้แชมป์ครับ
อนาคตของเรายังบอกไม่ได้นะตอนนี้แต่คิดว่าวางแผนไว้ยังไง
ก็น่าจะอยู่ต่อครับถ้าสัญญาอยู่ต่อก็ต้องอยู่ต่อครับ
สภาพร่างกายเป็นไงครับ กับวัยเท่าไหร่ตอนนี้
35 ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ หลังจาก พักมา2 ปี ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ยังไม่มีแผนที่จะเลิกนะ ยังไปเรื่อยๆตามสภาพร่างกาย
ครับ ตามสภาพร่างกายครับ ไปเรื่อยๆครับ ช่วยร้อยเอ็ดขึ้นT1เลยครับ
โอเค สุดท้ายฝากแฟนร้อยเอ็ดหน่อย แฟนร้อยเอ็ดตั้งแต่รุ่นเก่า เราก็น่าจะเคยเห็นแฟนร้อยเอ็ดรุ่นเก่า รวมถึงรุ่นใหม่ด้วยครับ ให้มาเชียร์ที่สนามปีหน้า
ครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนร้อยเอ็ดทุกๆท่านนะครับ ที่มาชมแล้วก็ดูในไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ปีหน้านะครับ พวกเราจะทำให้เต็มที่ แล้วก็ จะพาร้อยเอ็ดขึ้นT2แล้วก็ก้าวไปสู่T1ให้ได้ครับ